안녕ค่ะ วันนี้อยู่กับ ไม่แดดร้อนกัน ไป 안녕ค่ะ วันนี้อยู่กับ Oh My ยูกินะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เราก็จะย้อนนะคะ เพราะว่าเราลืมอัดนะคะ จริงๆแล้วคลิปวันนี้ก็คือเราจะทำเป็น vlog นะคะสำหรับหนึ่งวันที่เราไปเรียนแล้วก็เตรียมตัวไปเรียนที่ LONDON ค่ะ เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนฝากดูด้วยนะคะ ไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็ present เสร็จแล้วนะคะ เรามาถามเพื่อนๆกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง present เสร็จแล้ว
เราดีที่สุดในโลกไม่มีใครดีเกินเรา
เป็นไงบ้าง
ค่ะสนุกมากค่ะ
โอ้โห energy โคตรจะ top
ลืมบทค่ะ
ตอนนี้คือมาถึงที่เรียนพิเศษแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้สายแล้ว เพื่อนเราตามแล้ว คือหัวฟูมาก คือมันสายแล้ว เอาให้เราจะสู้ชีวิตแค่ไหนเสื้อเราก็ไม่มีเหงื่อนะคะ ถึงแล้ว ตอนนี้เราเรียนเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเรียกรถกลับ กลับที่แปลว่าไม่ได้กลับหอนะคะ ก็คือ อืม back to university ค่ะ เพราะว่าจะไปทำงาน เอ้ย เราจะไปติวกับเพื่อนๆต่อนะคะวันนี้ แล้วก็วันนี้ครูพี่พลอยน่ารักมากนะคะ ให้เบเกอรี่มาด้วย I don't know this name but uh, it is bakery. โอเค เราเรียกรถกันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่มอแล้วนะคะ เรามาหาเพื่อนแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
เพื่อนทำอะไรอยู่ I'm gonna die.
เออมาได้ค่ะ
เออ But now I'm so hungry นะ มีนี่ค่ะ แต่ว่ามีตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้กินเลย เฮ้ย ออกไปจาก vlog หนู แล้วก็อันนี้teacher น่ารักมากให้ขนมมาด้วย Thank you. Yeah yeah Vlog week vlog week.
นี่ ถาม ถามเป็นไงบ้างคะวันนี้รีวิวหน่อย สนุกมากค่ะ โอ้ตายตามไม่ไหวแล้ว
ให้โอกาส
ให้กวนกูทาลิปก่อน
ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่อะ
ทาลิปค่ะ
No เอิ่มทำอะไรอยู่
ตุ้ย
ตีด
เย้ตี
สวัสดีค่ะ ก็คือตอนนี้เรากลับมาที่ห้องแล้ว ก็คือวันนี้ใช้ชีวิตแบบว่า Oh my god มากแบบโคตรทรหดอะทุกคน แต่ว่าเสื้อก็ยังไม่เป็นไร ไม่ยับด้วย คือแบบ amazing อะโคตร amazing อะแล้วก็แบบผ้าระบายอากาศดีมาก เพราะว่าแบบวันนี้เจอทั้งแบบเดี๋ยวก็เย็น เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็แบบลม แล้วก็วันนี้นั่งวินแบบไปเรียนพิเศษคือแบบสุดยอด วันนี้คือสุดยอด แต่เสื้อก็คือดูค่ะ ไม่ไม่ปงไม่เปียก เสื้อดีมาก ก็ใครที่สนใจเสื้อนะคะ กดได้นะคะในตะกร้า เดี๋ยวแปะลิงก์ต่อๆให้นะคะ ในแบบเอ่ออธิบายเพิ่มเติม ก็คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะ ก็ฝากทุกคนนะติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็แอบกระซิบว่าจะมีช่องทาง YouTube ของตัวเองด้วยนะคะ เป็นเอ่อฝากไป follow ไว้ก็ได้นะคะ นี่มิลกี้กนกวัน ก็เดี๋ยวจะมีคลิปเนาะออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะเริ่มทำคอนเทนต์แล้ว แต่ก่อนก็ทำแหละค่ะ แต่ว่าแค่ไม่ตัดลงอะไรอย่างนี้ อาจจะแบบลงเป็นวิวอะไรอย่างนี้บ้างเออก็นั่นแหละค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ ร่วมสนุกกันเป็นคลิปสุดท้ายเนาะ ก่อนเราจะแบบปิดเทอมสอบ ใช่ สอบ final ปิดเทอม yes ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย